เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายมากนั่นก็คือ หมู หมูกระเทียม เสียง background noisy มากคราวหลังจะให้มาพากย์ให้ละหมูที่ใช้เป็นสันคอหมู ไม่รู้หมูอะไรไม่รู้ เป็นหมูชิ้น แล้วก็ไปคลุกกับแป้ง ตากไว้นิดนึง หลังจากนั้นมาหั่นกระเทียมให้เป็นอะไรเขาเรียกให้เป็นชิ้นๆเล็กๆ ถ้าทุบกระเทียมมันน่าจะหอมกว่านี้เนาะแต่ว่ากระเทียมอันนี้เป็นกระเทียมแช่แข็งอะมันก็เลยไม่ไม่ไม่ทุบไม่ได้ละ เอากระเทียมลงไปทอด เอ้ย เอากระเทียมลงไปเจียวในน้ำมันเย็นๆ ไอ้ที่เสียงเจียวจ้าวไม่ใช่อะไร เพราะว่าน้ำมันร้อนเกินไปแล้วมันกำลังจะไหม้ แล้วก็หมูที่ชุบแป้งไว้ลงมาทอด อันนี้คือตกใจที่ตัวเองดำแป้งลงไปในกระทะนะเพราะลืมว่ามันมีแป้งอยู่ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย soy sauce แล้วก็ใส่พริกไทยดำตามใจชอบ จากนั้นก็เสร็จแล้ว ง่ายไหมง่ายเนาะ คลิปนี้ขออภัยในความง่ายแล้วก็เสียงเจียวจ้าวไปหมดนะคะ ใครลองแล้วบอกด้วยนะ บาย